สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูกุ๊กกิ๊กค่ะ ค่ะ เราจะมาทบทวนความรู้เรื่องโปรแกรม Scratch กันนะคะ ไปดูกันว่าโปรแกรม Scratch นี่มีความหมายว่ายังไงกันบ้างค่ะ ค่ะ โปรแกรม Scratch นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมภาษานะคะ ผู้เรียนสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานง่ายๆได้ด้วยตัวเองนะคะ อ่า ส่วนชิ้นงานที่สามารถสร้างได้ในโปรแกรม Scratch นี้ก็คือ นิทานนะคะ สามารถโต้ตอบกับผู้อ่านได้ และก็เป็นภาพเคลื่อนไหว เป็นเกมดนตรี และก็เป็นศิลปะนะคะ เมื่อสร้างผลงานเสร็จนะคะ สามารถนำชิ้นงานนั้นนะคะ แสดงและก็แลกเปลี่ยนกับผู้อื่นได้บนเว็บนะคะ ทำให้ผู้เรียนนะคะ ได้เรียนรู้หลักการทางคณิตศาสตร์ และก็แนวคิดการเขียนโปรแกรมไปพร้อมกับการความคิดอย่างสร้างสรรค์นะคะ มีเหตุผลเป็นระบบและเกิดการทำงานร่วมกันค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของโปรแกรม Scratch นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นปุ่มต่างๆนะคะ เวลาเราเปิดโปรแกรม Scratch มานะคะ เดี๋ยวเรามาดู ความหมายนะคะของปุ่ม ที่สามารถใช้ในการทำงานของโปรแกรม Scratch นะคะ เราจะมีหมายเลขบอกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกความหมายของแต่ละหมายเลขกันนะคะ อันนี้หน้าตานะคะ เมื่อเราเปิดโปรแกรม Scratch มานะคะ เวลาใช้งาน เริ่มต้นทำงาน เริ่มต้นใช้โปรแกรม เราจะกดปุ่มไหนกัน เดี๋ยวเรามาดูความหมายของแต่ละปุ่มกันค่ะ อ่ะ สำหรับหมายเลขหนึ่งนะคะ แถบเมนูเครื่องมือนะคะ นะคะ ที่คุณครูชี้ให้ดูตรงนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า Scratch นะคะ มีไฟล์ มีแก้ไข มีแชร์ มีช่วยเหลือนะคะ ส่วนปุ่มสัญลักษณ์นะคะ ก็มีปุ่มเปลี่ยนภาษา ปุ่มบันทึกโปรเจกต์ แล้วก็ปุ่มเผยแพร่งานทางเว็บไซต์นะคะ ความหมายของปุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นปุ่มเครื่องมือเวที หรือว่า Stage Toolbar นะคะ ก็จะมีทั้งที่เป็นปุ่มลดขนาดอักษร ปุ่มเพิ่มขนาดอักษร แล้วก็ปุ่มลบตัวละคร ปุ่มประทับตาตัวละครนะคะ ปุ่มนำเสนอ ปุ่มแสดงเวทีขนาดใหญ่ ปุ่มแสดงเวทีขนาดเล็กค่ะ ความหมายของปุ่มที่สามนะคะ คือข้อมูลของเวที หรือว่าตัวละครที่ถูกเลือกนะคะ ตัวที่สี่ก็คือกลุ่มบล็อกนะคะ ห้าคือบล็อกในกลุ่มที่เลือก หก พื้นที่ทำงานหรือว่า Script Area นะคะ แล้วก็ เจ็ด เวที แปด รายการตัวละครและเวทีใช้ในโปรเจกต์ปัจจุบันนะคะ อ่ะ มาดูมารู้จักกับ โปรเจกต์นะคะโปรเจกต์ Scratch นะคะ มีโครงสร้างอยู่ สาม ส่วนนะคะ ประกอบไปด้วยเวที Stage นะคะ ตัวละคร Sprite แล้วก็สคริปต์นะคะ เรื่องราวต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างชิ้นงานหรือว่าโปรเจกต์ Scratch ขึ้นมานะคะ มี สาม ส่วนด้วยกันเนาะ ต่อไป เวทีนะคะ เวทีในการสร้างสรรค์ผลงานในโปรแกรม Scratch นะคะ ใน Stage นี้นะคะ ก็จะมีขนาดที่ สี่ร้อยแปดสิบคูณสามร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ หรือว่าเวทีใช้แสดงทำงานนะคะ ของสคริปต์ ก็จะมีการทำงานของสคริปต์ การทำงานของ sound การทำงานของ หลังพื้นหลังหรือว่า background นะคะ ใน stage นะคะ อ่า นี่คือตัวอย่างเวทีหรือว่าตัวอย่าง stage นะคะ นี่ก็จะมีด้วยกันตรงนี้นะคะ นี่หน้าตารายละเอียดของเวทีนะคะ จะมีทั้งแถบ มีแถบ background มีแถบ sound นะคะ มีการสร้างพื้นหลัง แล้วก็มีพื้นหลังลำดับที่หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของเวทีที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้คือขนาดเนาะ ขนาดเวทีนะคะ การบอกตำแหน่งใดๆบนเวทีจะบอกด้วยค่าของ x y นะคะ ตำแหน่งเวทีก็จะมีค่า x y แล้วก็เป็นศูนย์ ศูนย์นะคะ อันนี้คือ stage หรือว่าเวทีนะคะ ในหน้าของโปรแกรม Scratch นะคะ อ่ะ มาดูตัวละครค่ะ ตัวละครแต่ละตัวนะคะ ก็จะมีข้อมูลที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตามที่เราเขียนสคริปต์ไว้ใช่ไหมคะ โดยสามารถคลิกที่ภาพตัวละครนะคะ ในพื้นที่ที่แสดงรายการตัวละครนั้นๆนะคะ เพื่อดูว่า ข้อมูลของตัวละครนั้นๆเป็นยังไง เนาะ ทีนี้มาดูนี่ค่ะ นี่คือสไปร์นะคะ คือตัวละครนะคะ จะมีชื่อตัวละครอยู่ตำแหน่งเวทีตรงไหน ทิศทางการเคลื่อนที่ยังไงนะคะ รูปแบบหมุนของตัวละครมีอยู่กี่ลักษณะนะ แล้วก็การลากตัวละครนะคะ ในโหมดที่นำเสนอหรือว่าบนเว็บไซต์นะคะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวละครนั้นๆนะคะ เอามาดูชื่อตัวละครกันค่ะ โปรแกรมนะคะก็จะตั้งชื่อตัวละครนะคะ เป็น sprite หนึ่ง sprite สอง สาม สี่ แล้วแต่ที่เรากำหนดไว้นะคะ แล้วก็ตามลำดับที่สร้างขึ้นนะคะ โดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าต้องการนะคะ ลำดับที่สร้างขึ้นโดยอัตโนมัติ หรือว่าต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อตัวละคร ให้พิมพ์ชื่อใหม่บนแถบหมายเลขหนึ่ง สอง สาม ได้เลยนะคะ ถ้าเราสมมติสมมุติว่าตัวละคร sprite ตัวที่หนึ่งจะเปลี่ยนเป็นชื่อ A sprite ตัวที่สองจะเปลี่ยนเป็นชื่อ B นะคะ สามารถ พิมพ์ชื่อใหม่ลงไปได้ทันทีเลยนะคะ ตามที่เราตั้งไว้นะคะ อ่า โอเค อันนี้ชุดตัวละครนะคะอ่าเดี๋ยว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 คุณครูคลิกผิดไปนะคะเอามาดูชุดตัวละครนะคะ ชุดตัวละครนี้ค่ะเป็นภาพตัวละครนะคะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนภาพเดิมหรือภาพใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะเขียนสคริปต์เพิ่มให้กับตัวละคร หรือว่าจะเปลี่ยนชุดนะคะ หรือให้มองเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ชุดนะคะ อยากให้ใส่ชุดอะไรวันนี้ไปฉากอะไรนะคะ ใส่ชุดแบบไหน คือเราสามารถเปลี่ยนหรือว่า control ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ชุดตัวละครนะคะก็จะมีนะคะดังหน้าตัวอย่างตรงนี้นะคะ อันนี้คือการเปลี่ยนชุดตัวละครนะคะ รายละเอียดของชุดตัวละครนะคะจะมีแท็บ costume คือเสื้อผ้าต่างๆ ใช่ไหมลูก การสร้างชุดละครใหม่นะคะ ชุดละครในตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นชุดของละครชื่ออะไร create two one นะคะ ชื่อชุดก็คือ fish dot นะคะ ก็เป็นลายปลาจุดๆนะคะ แล้วก็เป็น crab bee นะคะ ก็เป็นปูนะคะ อันนี้คือ costume ของตัวละครที่ยกตัวอย่างให้นะคะทีนี้มาดูคำว่า สคริปต์นะคะ สคริปต์คืออะไรนะคะ สคริปต์ก็คือชุดคำสั่งสำหรับตัวละครหรือว่าเวที เพื่อสั่งให้ตัวละครหรือเวทีนั้นนะคะทำงานตามวัตถุประสงค์โดยเลือกสคริปต์จากกลุ่มบล็อกนะคะอ่าสคริปต์คืออะไร สคริปต์ก็คือชุดคำสั่งหรือว่าตัวละครเวทีเพื่อให้ตัวละครหรือเวทีทำงานตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้นั่นเองนะคะอ่ามาดูนี่ก็คือกลุ่มบล็อกนะคะ กลุ่มบล็อกที่สามารถเด็กๆสามารถดีไซน์หรือว่าเราสามารถดีไซน์ทำเป็นสคริปต์ต่างๆได้นะคะ ก็จะมี motion มี control มี looks นะคะ มี sensing นะคะ แล้วก็มี sound มี operator มี pan แล้วก็มี variable นะคะ อันนี้ความหมายของปุ่มต่างๆ กลุ่มบล็อกต่างๆนะคะ ที่สามารถทำเป็นสคริปต์นะคะ เพื่อที่จะให้การสร้างตัวละครของเรานี้มีมีสิ่งที่มันชัดเจนและมองเห็นและก็น่าน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ motion ก็คือการเคลื่อนไหวนะคะ control ก็คือควบคุมต่างๆนะคะ การควบคุมต่างๆ looks ก็คือการแสดงนะคะ แล้วก็ sensing ก็คือการรับรู้นะคะ แล้วก็ sound คือการแสดงเสียงนั่นเองนะคะ operator ก็คือการดำเนินการนะคะ pen คือปากกานะคะ ยกเขียนปากกาขึ้นหรือตั้งค่าสีปากกานั้นๆนะคะ ส่วน variable ก็คือตัวแปรนะคะ การสร้างค่าตัวแปรต่างๆค่ะเมื่อคลิกที่กลุ่มบล็อกใดๆนะคะ ตามที่อาจารย์ครูบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อเด็กๆคลิกบนกลุ่มบล็อกใดๆนะคะ จะปรากฏกลุ่มนั้นขึ้นนะคะ บล็อกตัวละครเวทีก็มีความต่างกันนะคะ ตามคำสั่งนั้นๆ ตามบล็อกนั้นๆนะคะมาดูตัวอย่างนะคะของ motion นะคะ บล็อก motion สำหรับตัวละครนะคะ ก็จะมีดังตัวอย่างนี้นะคะ ที่เขาสร้างขึ้นเนาะ อ่าถ้าไม่มีบล็อก motion สำหรับเวทีก็จะไม่มีอะไรขึ้นมานะคะ ต่อไปการสั่งให้โปรเจกต์เริ่มทำงานและหยุดทำงานนะคะ คือปุ่มนะคะ ปุ่มพื้นฐานนะคะ เมื่อจะเริ่มทำงานหรือว่าหยุดทำงานนะคะอ่ามาดูซิการสั่งให้โปรเจกต์เริ่มทำงานทำได้โดยการคลิกนะคะธงสีเขียวตรงนี้นะคะ ซึ่งอยู่มุมขวาบนของเวที โดยสคริปต์ของทุกตัวละครและเวทีก็จะเริ่มสคริปต์ด้วยบล็อก คือบล็อกตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มทำงานพร้อมกันนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการหยุดนะคะ โปรเจกต์ทั้งหมดให้คลิกปุ่มสีแดงตรงนี้ค่ะ อ่าเมื่อบันทึกโปรเจกต์นะคะ การบันทึกโปรเจกต์ก็เข้าที่ไฟล์ และเข้าที่ Save หรือ Save As นะคะ เหมือนที่เราทำใน Word หรือว่า PowerPoint ทั่วไปนะคะ แล้วก็จะปรากฏกรอบตัวขึ้นมาว่า Save Project นั่นเองนะคะ นี่ก็จะมีอย่างนี้นะคะ ดังตัวอย่างนี้นะคะอ่าหมายเลขที่สองคืออะไร พิมพ์ชื่อผู้ทำโปรเจกต์ ใครเป็นคนทำนะคะสามพิมพ์รายละเอียดเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นนะคะ แล้วก็สี่พิมพ์ชื่อโปรเจกต์นี้นะคะ ว่าโปรเจกต์นี้เราสร้างขึ้นตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ แล้วก็ห้าคือกดปุ่มโอเค สุดท้ายก็คืออ่ากดปุ่มนี้นะคะ My Project ตรงนี้นะคะ แล้วก็โปรเจกต์ที่จะถูกบันทึกไว้ใน My Document State แล้วก็ Project นะคะ จะได้ไฟล์ข้อมูลที่มีส่วนขยายของ .sb นะคะ ในโฟลเดอร์ที่ใช้บันทึกงานนะคะ เช่น my first project นะคะนามสกุลจะเป็น .sb นะคะ โอเคอ่าเดี๋ยว วันนี้คุณครูก็ฝากเรื่องของโปรแกรมพื้นฐานนะคะ การใช้ปุ่มต่างๆ พื้นฐานของการทำงานเกี่ยวกับโปรแกรม Scratch นะคะ ที่สามารถจะทำให้เด็กสามารถสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ในด้านศิลปะ แล้วก็การทำตัวละครง่ายๆได้นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย